I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I'm a survivor. I'm gonna make it. I will survive. Keep on surviving.
สวัสดีค่ะพบกับรายการ
สวัสดีค่ะพบกับรายการเล่าขานตามตำนานเก่า
เล่าขานตามตำนานเก่า ดิฉันนางสาวณัฐพรด่านทิม
และดิฉันนางสาวขวัญจุฬา สุยง
เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่ที่ หก บ้านชาติการ ตำบลชาติการ อำเภอชาติการ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
งั้นเราไปรับชมกันเลยนะคะ
ประวัติของตำบลชาติการ เดิมเชื่อกันว่าเป็นเมืองโบราณชาติกาล มีลักษณะเป็นเมืองหน้าด่านทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองนครไทย เมืองนี้เป็นเมืองสะสมเสบียงไว้สำหรับกองทัพ มีเรื่องเล่ากันว่าพ่อขุนบางกลางหาวได้ตั้งชื่อเมืองนี้ว่าเมืองช้าล่ากาญ เพราะเหตุว่าในสมัยนั้น เจ้าเมืองชาติกาลไปราชการหรือส่งข่าวราชการไปให้เมืองบางยางจะช้ากว่าเจ้าเมืองอื่น ๆ อยู่เสมอ ต่อมาเมื่อเมืองเจริญขึ้น การคมนาคมสะดวกขึ้น ช้าล่ากาลเพี้ยนเป็นชาติการ ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร ส่วนอาชีพเสริมเลี้ยงโคและสุกร
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อยางใหญ่นะคะ
ในแต่ละปีนะคะ จะมีการทำพิธีบวงสรวงนะคะ ปีละหนึ่งครั้งนะคะ ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ของทุกปีค่ะ
ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ของทุกปี หมู่บ้านชาติการจะทำการบวงสรวงต้นยางใหญ่ โดยก่อนวันบวงสรวงจะมีการทำบุญข้าวเปลือก ทางโรงเรียนและชาวบ้านจะออกประกาศรับข้าวกับชาวบ้านแล้วนำมาไว้ที่วัด การบวงสรวงนั้นจัดทำขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวและตนเอง เพื่อปกป้องภยันอันตรายต่างๆ ซึ่งเป็นความเชื่อตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษที่ทำต่อๆกันมา พิธีบวงสรวงต้นยางใหญ่ในภาพนั้น เป็นพิธีกรรมที่จัดขึ้นปีละหนึ่งครั้งของทุกๆปี พิธีการคือจะมีการทำบายศรีอัญเชิญเทพเทวดาลงมาเพื่อรับของที่ลูกหลานนำมาถวายให้ เช่น ผลไม้ ขนมไทย ชุดไทย และของต่างๆ หลังถวายจะมีการผูกผ้าสามสีและมัดแขนให้กับผู้ร่วมพิธี เพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วย หลังจากทำพิธีเสร็จ จะมีนางรำมารำถวายเป็นการเสร็จสิ้นพิธีการทั้งหมด
โอมอัญเชิญพระศิวาเทพฟ้า ลงนารายณ์พร้อมพำนั้นแล้ว กฤษณาคเนศแก้ว เชิญแซ่ซอกองแผ่นดินแผ่นดินนา
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อขุนคลังค่ะ
ซึ่งศาลเจ้าพ่อขุนคลังนะคะ บูรณะขึ้นใหม่นะคะ เมื่อพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ แล้วก็บูรณะขึ้นในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ
เจ้าพ่อขุนคลัง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่ชาวบ้านชาติตการนับถือมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ คนส่วนมากจะมาบนหรือขอถึงเรื่องของการงานและโชคลาภ ซึ่งศาลนี้ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักสำหรับคนรุ่นใหม่หรือคนต่างถิ่นมากนัก มีเพียงคนรุ่นก่อนและคนในหมู่บ้านที่รู้จัก แต่ก็ไม่มีใครทราบถึงประวัติที่แท้จริงของเจ้าพ่อขุนคลัง ทางเราจึงไม่สามารถหาประวัติความเป็นมาที่แน่ชัดได้ แต่ศาลเก่าของเจ้าพ่อขุนคลังได้สร้างขึ้นมาพร้อมกับโรงเรียนชาติการก่อนที่ปัจจุบันจะบูรณะสร้างใหม่ให้คนรุ่นหลังได้รู้จักเพิ่มมากขึ้น
และนี่คือวัดชาติการหมู่ที่หนึ่งค่ะ
ที่นี่นะคะ ชาวบ้านก็จะมาตักบาตรทำบุญนะคะ ในวันพระแล้วก็วันสำคัญต่างๆนะคะ
วัดชาตการ เป็นหนึ่งในศูนย์รวมจิตใจของชาวชาตการ เป็นสถานที่ที่ชาวบ้านมารวมกันทำบุญตักบาตรหรือการทำบุญเทศกาลต่างๆในศาสนาพุทธ เช่น การเวียนเทียน จะเวียนเทียนก่อนหน้าวันเข้าพรรษาหนึ่งวัน หรือที่เราเรียกกันว่าวันอาสาฬหบูชา และในวันออกพรรษาจะมีการทำบุญตักบาตรเทโว วันลอยกระทง ชาวบ้านก็จะนำกระทงมาลอยตรงแม่น้ำที่เป็นสายน้ำไหลอยู่หลังวัด การสรงน้ำพระหรือก่อเจดีย์ในวันสงกรานต์ และในวันสารทไทยหรือวันพระใหญ่ก็จะมีชาวบ้านจากหลายหมู่บ้านมาทำบุญที่วัด
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านคนที่จัดพิธีบวงสรวงของหมู่บ้านชาติการนะคะ เราอยู่กับปราชญ์ชาวบ้านนะคะ ชื่อนายปานบัวองค์นะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่าปู่ปานนะคะ
แก้บนหมู่บ้านนี่มันแต่ก่อนแต่เก่ามาก็มันมีหลายผู้หลายองค์ มันมีแต่คุณพ่อประหลัดคุณพ่อขุนยังคุณพ่อแจ้ทิดน้อยคุณพ่อมันหิวคุณพ่อปากผาน หมู่นี้กับปู่ทั้งนั้น
เมื่อสมัยบรรพบุรุษก็จะมีเจ้าพ่อหลายองค์ มีคุณพ่อปลัด คุณพ่อขุนเมือง คุณพ่อทิดน้อย หรือที่คนในหมู่บ้านเรียกว่าปู่ คนที่ตกทุกข์ได้ยากก็จะมาบน บางคนก็บนเป็นไก่ ดีหายก็นำไก่มาเซ่นไหว้ บางคนก็บนเป็นหมู ดีหายก็นำหมูมาแก้ บางคนบนเป็นหัวหมู ดีหายก็นำหัวหมูมาแก้ หรือถ้าเกี่ยวกับหน้าที่การงาน การสอบ บางคนอยากเป็นครู บางคนอยากเป็นหมอ ก็ไปบนไว้ เมื่อถึงสิทธิ์ของเขา เขาก็ได้เป็น เมื่อได้เป็นหรือได้ทำงานแล้ว เขาก็จะมาแก้ บนหัวหมูไว้ก็มาแก้ บนไก่ไว้ก็มาแก้ เป็นประเพณีตั้งแต่ดั้งเดิมแล้ว สำหรับแม่เมือง เขาได้กล่าวกันว่าตั้งอยู่ที่กลางสระน้ำของโรงเรียนหรือเสาหลักเมืองเก่า
พวกเราทีมงานเล่าขานตามตำนานเก่า ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
นกก็คือแย่งซีนอ้นจุดประทัดไล่นกดี
มันอยู่ของมันดี
อ้า อ้า เงียบๆนะไอ้ป๊อ
ได้อยู่ กับรายการ
เล่าขานตามตำนานตำบล อ๋อทีหลังอ่ะมันต้อง
การบวงสรวงนั้นจัดทำขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง โอ้ย อุตส่าห์ได้แล้วเนี่ย
僕を連れてって染み込んでしまう前に見えないまま掴みたいとかどうせ叶わないからさ。